สวัสดีครับ ปณวิทย์ปิ่นทอง Product Specialist Ford เอกระยองครับ Ford Everest นะครับ มีระบบ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ซึ่งสามารถปิดเปิดได้หลายวิธีนะครับ เช่น กดเปิดจากรีโมทได้นะครับ กดจากสวิตช์ที่อยู่ตรงด้านฝาท้ายนะครับ กดจากสวิตช์ที่อยู่ภายในคอนโซลในรถนะครับ และใช้เท้าเตะปิดเปิดได้ครับ เป็นระบบ hand free และหลายท่านนะครับจะใช้วิธีเตะฝาท้ายเปิดไม่ออกทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เตะยังไงไปชมกันเลยครับ หลักการคือใช้เท้าเตะไปตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับ แล้ว ถอยหลังมาหนึ่งก้าวครับ โดยที่เราไม่ขวางเขานะครับ แค่นี้ ตัวฝาท้ายก็จะเปิดได้เลยครับ และสามารถปิดฝาท้ายได้นะครับกรณีที่มือไม่ว่างเอ่อเราต้องการที่จะปิดก็ได้เช่นกันวิธีเตะก็เหมือนเดิมครับ กดจากรีโมทครับ กดเบิ้ลสองครั้งนะครับ และฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีระบบกันหนีบนะครับ เพื่อป้องกันเวลาที่หยิบของยังไม่เสร็จแล้วเผลอ ปิดฝาท้ายไปแล้วนะครับ ถ้าปิดลงมามันจะไม่หนีบนะครับ เอาส่วนที่หนาๆครับสู้เขาเลย ไม่หนีบครับ ไม่บาดเจ็บครับ และสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากให้ฝาท้ายเปิดสูงเกินไป อยากให้ปรับระดับที่ เปิดระดับความสูงมาที่ไม่สูงระดับแบบนี้นะฮะ สามารถล็อกระดับความสูงที่ต้องการได้นะครับ เพียงแค่เลื่อนมาระดับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Memory นะครับ กดแช่คาไว้นะครับ รอเสียงสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเสียงสัญญาณเขาจะดังมานิดนึง แล้วก็ Memory นะเวลาปิดเปิดครั้งต่อไปมันจะขึ้นมาเป็นระดับความสูงที่เราเซตไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเซตดูครับว่าความสูงที่เราตั้งไว้จะสูงที่ผมตั้งไว้หรือเปล่า ตามที่เราตั้งเลยครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเคลียร์ให้เป็นความสูงเท่าเดิมนะครับง่ายๆครับ ดันไปข้างบนครับ ไปให้สุดแล้วก็ล็อก Memory ใหม่ รอเสียงสัญญาณครับ ทีนี้ระดับความสูงก็กลับมาเป็นความสูงแบบปกติแล้วครับ สวิตช์ฝาท้ายที่อยู่ตรงคอนโซลนะครับ สามารถเปิดได้เฉพาะ รถที่อยู่ตำแหน่งเกียร์ P เท่านั้นนะครับกรณีที่จอด ถ้าใส่เกียร์ D เดินหน้าหรือขับขี่อยู่ มือเผลอกดโดนฝาท้ายจะไม่เปิดนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามชมได้นะครับในคลิปต่อไปนะครับที่นี่นะครับเพจ Facebook นะครับ Ford Tech ระยองครับ ขอบคุณครับ